ที่สาธารณรัฐอิตาลี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ สี่สิบ วุฒิสมาชิกเข้ายื่นเรื่องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้วินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หลังมีพฤติกรรมเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก่อนที่จะมีการแต่งตั้งให้นายพิชิตดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการสอบถามไปทางคณะกรรมการกฤษฎีกา มั่นใจว่าสามารถตอบคำถามได้เพราะอยู่บนหลักการของความถูกต้อง แต่แน่นอนว่าฝ่ายตรวจสอบก็มีหน้าที่ที่จะตรวจสอบ ซึ่งเป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ส่วนความคืบหน้าการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่ว่างลงในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติ ยืนยันว่ายังเก็บโควต้านี้ไว้ให้พรรครวมไทยสร้างชาติ แต่ถึงวันนี้นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่ได้มีการติดต่อมา หากมีการเสนอก็ต้องมีการพูดคุยกันต่อไป ส่วนโควต้าดังกล่าวหมายถึงจะยังคงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเดิมใช่หรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุย แต่ต้องรับฟังความคิดเห็นกันก่อน เชื่อว่าทั้งตนและนายพีรพันธ์ต่างก็มีจุดหมายเดียวกัน คือความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน